สาวใหม่สุคนธวาทำบุญครั้งใหญ่ไถ่ชีวิตโคท้องจากโรงเชือดค่ะ เรียกได้ว่าเพิ่งเข้าพิธีวิวาห์กันไปหมาดๆเลยละค่ะสำหรับคู่ของใหม่สุคนธวากับดีเจต้น ซึ่งทั้งคู่ได้จูงมือกันเข้าพิธีวิวาห์วันที่ 14 พฤศจิกายน 2562 ณ รอยัลจูบิลี่ท่ามกลางบรรยากาศที่ไปด้วยความอบอุ่น มีแขกผู้มีเกียรติไปร่วมแสดงความยินดีกันอย่างคับคั่งค่ะและในช่วงเช้านั้นในพิธีก็มีการตักบาตรแห่ขันหมากและพิธีการสวมแหวนมั่นตามลำดับ ซึ่งเจ้าตัวก็มาในชุดไทยสิวาลัย สีทอง งดงามสะกดในทุกสายตาเลยล่ะค่ะ ด้านเจ้าบ่าวเขาก็สวมใส่เป็นการใส่เสื้อคอพระราชทาน ผ้าไหม ริคาโดสง่าสมความเป็นไทย ล่าสุดสาวใหม่สุคนธวาทำบุญครั้งใหญ่ค่ะ ไถ่ชีวิตโคท้องจากโรงเชือด ในเธอนั้นได้มีการโพสต์ระบุข้อความว่า วันนี้วันดีใหม่กับพี่ต้นมาปล่อยวัวกันค่ะ นัดกันกับบางโรงเชือดไว้ว่าจะเอาแฮชแท็กแม่บุญหลาย ใหม่ตั้งชื่อเองที่กำลังตั้งท้องลูกในท้องได้ 3-4 เดือน ใหม่นั้นตั้งชื่อให้ว่าลูกบุญหลายมาเลี้ยงไว้ที่วัดสาลาลี ตัวนี้คือใหม่ปล่อยเองคนเดียวค่ะ เพราะอยากทำบุญใหญ่กับแม่วัวที่ท้องอยู่ พอมาถึงที่วัดบางก็มีวัวอีกตัวหนึ่งที่เสร็จจากธุระของใหม่ ก็จะพาเข้าไปที่โรงเชือด เพราะว่ามีคนสั่งค้าพอดี เท่านั้นแหละพอใหม่ได้ยินก็น้ำตาไหลพรากเลย สงสารมากบอกไม่ถูกความรู้สึกอีกตัวคือกำลังจะรอด แต่อีกตัวกำลังจะโดนฆ่าตาย พี่ต้นก็เลยทำบุญปล่อยตัวที่กำลังจะไปโรงเชือดอีกหนึ่งตัวคนเดียว และพี่ต้นได้ตั้งชื่อว่าเจ้าฟุก สรุปว่าวันนี้เราได้ปล่อยตัวที่กำลังจะถูกฆ่าถึง2ตัว อยู่ในท้องอีก1เป็น3ตัว 3 ชีวิตอนุโมทนาบุญกับบุญใหญ่ มหาศาล มหาบุญ มหากุศลในครั้งนี้กันด้วยนะคะ ใครที่ทำบุญวัดนี้ก็มาเยี่ยมมาให้อาหารแม่บุญหลายกันได้ ที่กำลังตั้งท้องลูก 3-4 เดือน และ ลูกบุญล้นและเจ้าฟุกกันได้นะคะ แล้วใหม่จะมาที่วัดนี้บ่อยๆ มาเยี่ยมค่ะ จากนี้ขอให้ทั้ง3ชีวิตแคล้วคลาดปลอดภัย อายุยืนนาน หลุดพ้นจากการฆ่าไปตลอดอายุไขนะ สาธุ ยังไงก็ตามก็ต้องขออนุโมทนาบุญในครั้งนี้ด้วยค่ะ